หนึ่งในนั้นที่พูดถึงก็คือเรื่องของเทคโนโลยี LiDAR LiDAR เนี่ยก็คือเป็นการแบบแบ่งเขตแดนตามสันปันน้ำถ้าเกิดผมอธิบายผิดทั้งสองท่านช่วยช่วยแย้งได้นะครับคืออธิบายชาวบ้านแบบนี้สันปันน้ำคืออะไร นะคุณลุงคุณป้าบอกเอ้ยมันคืออะไรไม่รู้จักคือคือลักษณะของ LiDAR เนี่ยเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ใช้เลเซอร์ยิงก็คือเป็นลักษณะของการใช้อากาศยานหรือว่าเป็นโดรนใช่ไหมครับขึ้นไปด้านบนแล้วก็เหมือนกับส่องเลเซอร์ลงมาแล้วก็จุดสูงสุดของผิวโลกที่ยื่นขึ้นไปบนบนอากาศเนี่ยจุดสูงสุดคือตรงไหนแล้วเวลามีฝนตกน้ำลงมามันจะไปลักษณะแบบไปทางไหนซ้ายหรือขวาก็จะแบ่งเขตไปเลยฝั่งซ้ายเป็นของไทยฝั่งขวาเป็นของกัมพูชาแบบนี้ มาถึงคำถามสำคัญว่า LiDAR มีการพูดถึงกันอันนี้ฮะนี่เป็นภาพประกอบนะครับจากทางเพจของทางรถไฟสายมรณะคือมองว่า LiDAR จะเป็นดาบสองคม
ครับ
ในมุมของคุณณัฐวัฒน์ก่อนเลยว่าว่าว่ายังไงบ้างว่า
เอ่อ ผม
อืม
คือผมเห็นด้วยนะครับว่าวันนี้เทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญแต่
ครับ อืม
เราฝั่งเรารับ นะครับเราเป็นเจ้าของเทคโนโลยีตัวนี้
อืม
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเครื่องตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ฝั่งไทยฝั่งโน้นไม่มีไม่มีเครื่องบินที่มันจะไปยิงเลเซอร์ยิง LiDAR อะไรที่ว่านี้
ครับ
เป็นเทคโนโลยีฝั่งไทยฝั่งเดียว
อ๋อ
ผมถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ ครับ
เอ่อถ้าผมเป็นคนกัมพูชาผมจะยอมรับอันนี้ไหม
อืมอืม
ผมถ้าผมได้ผมเอาถ้าผมเสียผมไม่เอาแน่นอน
อืม อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ที่หนึ่งก่อนนะ
ครับครับ
อันที่สองผมก็ถามว่า เออถ้าพี่ยิงผมถามว่า ยิงเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเสียดินแดนถ้าสุดท้ายเราต้องเสียดินแดน
เออเออ ครับ
ปราสาทไหนก็ได้ผมไม่ระบุชื่อปราสาท
อืม
นะครับ แล้ว กฎหมายไหนรองรับว่าให้เราเสียดินแดนได้ภายใต้ LiDAR
อืม
เอ่อท่านตอบผมได้ไหม
อืมอืม
ไม่ได้มันเราไม่มีกฎหมายภายในเลยนะครับที่จะรองรับการการตัดสินใจของ
ครับ
LiDAR ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของการเมืองมันเป็นเรื่องของสนธิสนธิสัญญา
ครับอืม
นะครับเราวันนี้เราเราทำบนสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสหนึ่งเก้าศูนย์สี่
ครับ
สันปันน้ำ
อืมอืม
แล้วพี่ไปยิงทำไมบน LiDAR
อืมอืม
บนสันปันน้ำถ้ายิงถ้ายิงตั้งแต่ช่องสังกามซึ่งเป็นหลักที่หนึ่งไปจนถึงหลักที่เจ็ดสิบสามว่าแนวทางมันอยู่ตรงไหนแน่
เออ ที่ตราด อืม ครับ
อย่างเงี้ยผมผมเชื่อเพราะว่าหลักเขตมันอาจจะมีถูกการเคลื่อนย้ายถูกยกหนี
อา
อะไรต่างๆได้
ๆครับครับ
แต่ไม่ใช่แนวสันปันน้ำแน่นอนนะครับสันปันน้ำที่จะมีเปลี่ยนอย่างเดียวคือ
อา อืม
ไอ้ลำธารที่เคยไหลจากตรงนี้มันไหลเปลี่ยนทางน้ำ
อาๆ
เท่านั้นแต่ถามว่าเออมันจะไม่ไหลจากจากต่ำไปหาสูงแน่นอน
อา อาๆๆๆ
นะครับมันต้องไหลจากสูงมาหาต่ำตลอดเวลา
ครับครับอืม
น้ำน้ำต้องไหลตามสภาพอย่างนี้นะครับ
อืมๆอืมๆ
นี่นี่คือนี่คือวิธีคิดของผมเกี่ยวกับ LiDAR ถ้าท่านทำจนตั้งแต่ช่องสังงามจนถึงหลักเจ็ดสิบสามผมไม่โต้แย้งอะไรเลย
ครับ อืม อาๆ
นะครับ
ครับๆ
แล้วก็สามารถกำหนดแนวได้ว่าไอ้หลักเขตที่หายไปที่สูญหายที่ถูกทำลายเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวไหนแน่
เออๆครับครับในมุมของอาจารย์สุขุมล่ะครับ
นะครับ
ผมคิดว่า พูดอะไรกับกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม อืมอืมอืม
เขาจะเริ่มต้นแต่ว่าถ้าเขาได้ประโยชน์เขารับ
อืมอืม
ใช่ใช่
ถ้าเสียประโยชน์
อืม
เขาไม่เอา
หรือก้ำกึ่งเขาไม่เอา
อ่าไม่ยอมเลย
นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม
การที่จะเริ่มต้น กรณีที่จะใช้เทคโนโลยีมา
อืม
เกิดการไม่ยอมรับของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็สูญเปล่า
ครับ อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นกรณีเรื่องของสันปันน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
มันค่อนข้างชัดเจนมันจะรู้ว่าถ้าคนทำคนเปลี่ยนแปลง
อ่า อ่า อืม
มันมีร่องรอย
อืม
ชัดเจนว่าจะเอาสันปันน้ำต่างๆตรงนี้
อ่า อ่า
ให้มันเปลี่ยนทิศทางไป
ไปขุดไปปรับภูมิประเทศอะไรเงี้ยที่กัมพูชาเขาก็พยายามทำมาตลอดอ่ะอืมอืม
อ่า มัน ใช่มันมีร่องรอยนะครับอย่างเช่นกรณี จะเห็นได้ไหมว่าที่เขาลุกลุกเข้ามาถมดินถมที่อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
มันมีร่องรอยที่คนจะบอกเลยว่าเฮ้ย
ไม่ใช่ธรรมชาติ
นะไม่ใช่ธรรมชาติน้ำเนี่ยเข้ามาที่เราเนี่ยมันแคบลงแคบลงแคบลง
อืมครับอืม อ่าอ่า
จะหาปลาไปตรงนั้นก็ไม่ได้
เออเออ
อันนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าลักษณะของการแบ่ง
อืม
ตามลักษณะธรรมชาติ มันมีร่องรอย
อืมอืม
ที่ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
และมีความเชื่อต่างๆได้
อืม
เราเห็นว่าการที่จะใช้ LiDAR อะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ที่ไม่ประสบผลสำเร็จแม้กระทั่งเรื่องของปริมาณฝน
อืม
ทางพม่ากับไทยใช่ไหมครับ
ครับอืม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 
ว่าเวลาเกิดอุทกภัยบอกว่าตั้งแต่เฉพาะในไทย
อืมอืม
ทางในพม่าไม่มีเพราะฉะนั้นการจะยอมรับตรงนี้พม่าก็ไม่ยอมรับ
ครับ อืมอืม
มันก็มีทุกประเทศครับ
ครับครับอีกหนึ่งประเด็นนะฮะเดี๋ยวผมจะจะชวนทั้งสองท่านคุยด้วยจากกรณีของการที่โพสต์ภาพเมื่อสักครู่เดี๋ยวขอภาพอีกสักครั้งหนึ่งมีสองทฤษฎีคือตรงนี้ต้องคุยกันครับก่อนจะไปถึงวันนั้นเนี่ยที่เรามีการตกลงกันหลังจากสำรวจด้วย LiDAR เสร็จแล้วเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงคือน่าสนใจตรงนี้ครับขอภาพแรกที่เป็นทฤษฎีที่หนึ่งครับทฤษฎีที่หนึ่งเนี่ยมีการระบุไว้เลยว่าจะมีสองกรณีด้วยกันนะครับเป็นภาพทฤษฎีที่หนึ่งที่บอกว่าตอนที่ในอดีตเนี่ยมีการเป็นคณะสำรวจนะคุณอธิวัฒน์ครับระหว่างสยามกับฝรั่งเศสเนี่ยนะครับภาพทฤษฎีหนึ่งเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นหน้าผาอันนี้ฮะทฤษฎีที่หนึ่งนะครับทฤษฎีที่หนึ่งเนี่ยก็จะบอกเลยว่านะยอดสันปันน้ำจริงตามธรรมชาติด้านซ้ายมือคือประเทศไทยแต่พอหน้าผาลงมาเนี่ยด้านบนนะคุณผู้ชมจะเป็นของกัมพูชานะส่วนทฤษฎีที่สองสิครับภาพถัดไปถ้าเกิดวันนี้นี่คือในอดีตนะคณะสังเกตด้วยตาเห็นเลยก็นี่คือหน้าผาอันนั้นคือของกัมพูชาแต่ถ้าวันนี้เรามาใช้เรื่องของเทคโนโลยี
ฝรั่งเศส
LiDAR แล้วทีนี้พอปรากฏว่าไอ้ยอดที่สูงจริงๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ตรงขวามือ มันอาจจะมีสูงกว่านั้นอีกไง
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ